อ่ะดูเขาบอกว่า พี คิว อาร์ เนี่ยเป็นประพจน์ที่ตรงนี้เป็นจริง แล้วเขาถามว่าข้อใดถูก นักเรียนครับ ข้อนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างกับที่เราเคยเรียนมาว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าอันนี้เป็นจริงหรืออันนี้เป็นเท็จเราจะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้เลยว่านี่เป็นจริงหรือเป็นเท็จประพจน์ย่อยๆอ่ะนะนะครับ แต่ว่าเนี่ยนักเรียนดูสิมันเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อ ถ้าเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อมันเป็นจริงได้ตั้งกี่แบบครับนักเรียนสองแบบนะ มันเลยแบบว่าจะต้องเหนื่อยนิดนึงว่าเอ๊ะ เฮ้ยแล้วแสดงว่าหน้าจริงหลังจริงหรือหน้าเท็จหลังเท็จหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่ก็จะขอบอกว่าสิ่งที่เราจะวิเคราะห์ได้นี่ก็อาจจะยากอยู่นะว่าเอ๊ะเราจะสมมุติอันนี้เป็นจริงหรืออันนี้เป็นเท็จอะไรอย่างนี้ดีเพราะว่านะครับมันอาจจะเป็นได้หลายกรณีแต่ว่า เห็น P ไหมเนี่ย P มันมีอยู่สองฝั่งอะนะครับพี่ไม่รู้ว่าพวกเราคิดยังไงนะพี่ทำอย่างนี้นะ พี่บอกว่าพี่ไม่รู้ว่าแต่ละอันมันเป็นจริงหรือเป็นเท็จพี่ลองแทนแทนดูในเมื่อมันเป็นได้หลายแบบอะนะครับพี่ก็ลองแทนแทนดูพี่ลองแทน P เป็นจริงสินะครับพี่ลองแทน P เป็นจริงสิแทนนะแทน แทน P เป็นจริง พอแทน P เป็นจริงเสร็จปุ๊บนักเรียนดูนะครับ จริงไปหรือกับอะไรมันต้องได้ จริง ทันไหม not P มันออกมาเป็น เท็จ เท็จไปและกับอะไรมันก็ได้ เท็จ แสดงว่าถ้า P เป็นจริงแล้วล่ะก็มันจะทำให้ประพจน์เนี้ย มีค่าความจริงเป็นอะไร เป็นเท็จ เข้าใจไหม ดังนั้นข้อสรุปของพี่นี่คืออะไร แสดงว่า แสดงว่า ถูกต้องเพราะฉะนั้น P ต้อง เป็น เท็จเท่านั้นจบเป็นการวิเคราะห์ได้เรียบร้อยละ P ต้องเป็นเท็จ เข้าใจเนาะ เพราะว่าถ้า P เป็นจริงแทนค่าลงไปแล้วมันไม่เห็นจะเป็นจริงเลย แสดงว่า P ต้องเป็นเท็จแค่นี้เราก็สามารถยุบกรณีที่จะ ไปได้ตั้งเยอะละนักเรียนถ้า P เป็นเท็จ เท็จไปหรือกับ R มันได้ R ทันไหมทันไหม เท็จไปหรือกับชาวบ้านชาวช่องมันก็ได้ชาวชาวบ้านชาวช่อง not P มันเป็นจริงจริงไปแล้วกับ not Q จริงไปแล้วกับ not Q ก็แสดงว่านะครับจริงไปแล้วกับใครก็ได้ คนนั้น สิ่งที่เราได้ก็คือว่า R ก็ต่อเมื่อ not Q มันต้องเป็นอะไรนักเรียน ต้องเป็นเออโทษโทษ R ก็ต่อเมื่อ not Q จะต้องเป็น จริง เข้าใจไหม เป็นได้ตั้งหลายกรณีนี่ใช่ป่ะจริงก็ต่อเมื่อจริงก็ได้เท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราได้ข้อสรุปเราควรสรุปว่า R กับ Q เป็นไงกัน อะไรอะไรคือสิ่งที่เราควรสรุปจากตรงนี้ R กับ Q ควรจะ สมมูลการผิด R กับ Q ควรจะ ควรจะ ตรง กันข้ามกัน คือ R กับ Q เนี่ยควรจะ ไม่ใช่ควรจะละ R กับ Q ต้องมีค่าความจริงที่ตรงกันข้ามกัน สรุป P ต้องเป็นเท็จและ R กับ Q ต้อง มีค่าความจริง ตรงกันข้าม กัน โอเคไหม มันถึงจะทำให้ตรงนี้เป็นจริงมันก็จะบอกว่าถ้าถ้าเช่นเช่นถ้าเกิดว่า R กับ Q มีค่าความจริงตรงข้ามกันเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ not Q เนี่ยมันจะกลับมาเป็นค่าความจริงเหมือนกับ R มันก็จะได้ออกมาเป็นจริง นี่คือข้อสรุปเพราะฉะนั้นจึงเป็นได้หลายแบบดังนั้นข้อนี้พี่ขอสรุปเลยว่างั้นสรุป พี คิว อาร์ เป็นไปได้กี่แบบนั่นตอบพี่สิ พี คิว อาร์ เป็นไปได้ทั้งสิ้นกี่แบบตอบ สองแบบคือ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง R เป็นเท็จหรือไม่ก็ P เป็นเท็จ Q เป็น เท็จ R เป็น จริงเป็นได้แค่สองแบบ ซึ่งถ้าเป็นได้แค่สองแบบเสร็จปุ๊บนะครับเราต้องเอาสองแบบนี้เป็นหลักๆในการที่จะแทนค่าในช้อยห้าข้อ เข้าใจนะอ่าเริ่มไล่ Q ก็ต่อเมื่อ R ในเมื่อ Q กับ R มีค่าความจริงตรงกันข้ามกัน Q ก็ต่อเมื่อ R ก็ต้องเป็นเท็จ ไปหรือกับ เท็จย่อมได้ เท็จดังนั้นข้อหนึ่งก็ผิด ทันนะ ต่อ P แล้ว Q หรือ R แล้ว P ดู P มีค่าความจริงเป็น เท็จเท็จไปแล้วกับอะไรย่อมเป็น จริง จริงไปหรือกับใครก็ตามออกมาเป็น จริงเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจริงถูกต้องตอบใช้ข้อสอง ทันนะเวลาวิเคราะห์ทำงี้นะ ข้อสาม R แล้ว Q โอ้ R แล้ว Q นี่จริงหรือเท็จครับ R แล้ว Q นี่เป็นจริงหรือเท็จครับ คำตอบก็คือว่าเนื่องจาก R กับ Q ต้องมีค่าความจริงเป็นการตรงกันข้ามกันดังนั้นเป็นได้สองแบบถ้าจริงแล้วเท็จมันจะได้เท็จถ้าเท็จแล้วจริงแล้วมันจะได้จริง แสดงว่าตรงนี้เป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้เอาแล้วถ้าเกิดมันเป็นเท็จขึ้นมา เท็จไปแล้วกับอะไรมันจะมีค่าความเป็นจริงได้อย่างไรจึงตอบว่าไม่จริงเสมอไป เข้าใจนะ ต้องตอบว่าไม่จริงเสมอไปเพราะถ้า R เป็นจริง Q เป็นเท็จจะทำให้ตรงนี้เป็นเท็จเท็จไปแล้วกับอะไรก็ได้เท็จ ต่อ Q และ Q แล้ว not P ดูนะ หรือ Q และ R เนื่องจาก Q กับ R มีค่าความจริงตรงกันข้ามกัน Q และ R ย่อมเป็นอะไรเสมอ ย่อมเป็นเท็จ เท็จไปหรือกับอะไร ดูนะ not P เป็นอะไร เนื่องจาก P เป็นเท็จ not P ก็เป็นจริง อะไรไปท่าแล้วกับจริงก็ต้องได้จริง จริงไปหรือกับเท็จย่อมได้จริง แต่มันบอกว่าเป็นเท็จก็ผิด อย่างเงี้ย อันสุดท้าย R หรือ Q R หรือ Q เนี่ยเนื่องจาก R กับ Q มีค่าความจริงตรงกันข้ามกัน แสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริงอ้าวถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นจริง จริงไปหรือกับใครก็ได้จริงก็ต่อเมื่อเอาต่อนะครับ P P เป็นเท็จ เท็จแล้วอะไรก็ตามก็ออกมาเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้ก็ได้จริง จริงก็ต่อเมื่อจริงก็ต้องได้จริงนะครับเขาบอกเป็นเท็จก็ผิด อย่างเงี้ยวิเคราะห์อย่างเงี้ยไม่น่ายากนะ พอได้อยู่เนาะนะครับ จึงตอบช้อยข้อสอง